คอนโดติด BTS ห้องใหญ่ห้องกว้างที่โครงการ The Room Sukhumvit 62 ห้องนี้เป็นห้องขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 75 ตารางเมตรค่ะ เรามาดูห้องกันนะคะ โซนนี้ค่ะจะเป็นในโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นคือพื้นที่คือกว้างมากเลยค่ะ วางโซฟาได้ตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ เปิดออกไปก็คือเห็นวิวสุขุมวิทได้เลยค่ะ ยังมีพื้นที่นะคะทำเป็นเคาน์เตอร์วางทีวีนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์เก็บของให้ด้วยค่ะ ห้องคือใหญ่มากเลย สามารถแบ่งเป็นโซนทานข้าวได้นะคะ มุมนี้นะคะ วางโต๊ะทานข้าวเก้าอี้ตัวใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนที่ 2 กันนะคะ ห้องนอนนี้ก็คือวางเตียงนอนได้ 5 ฟุตเลยค่ะ มีชั้นวางของ มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยู่คนเดียวนะคะ ก็สามารถ adapt ห้องนี้ค่ะทำเป็นห้องทำงานได้นะคะทำงานไปดูวิวไปค่ะ คือหน้าต่างเป็นกระจกโค้งนะคะ เห็นวิวเมืองได้สวยมากๆเลยค่ะ เรามาดูไฮไลท์กันค่ะ ในส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะ ห้องนี้ก็คือกว้างมากเลยค่ะ วางเตียงนอนได้คือ 6 ฟุตใหญ่ ๆ เลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ทีวีให้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์โต๊ะทำงานค่ะ แล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ กระจกคือบานใหญ่มาก มีไฟให้ด้วยค่ะ เก็บของได้จุๆเลยค่ะ แล้วในห้องนี้นะคะก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวให้ด้วยนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้มี shower box ให้ค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนอกกันนะคะ ห้องนี้นะคะเขาก็ทำห้องน้ำไว้ตรงด้านนอกให้อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็เผื่อแขกมานะคะ ก็สามารถใช้ห้องน้ำด้านนอกได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องเข้าไปในห้องนอน master นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะ ที่นี่คือทำดีมากเลยค่ะ ห้องครัวก็คือจะเป็นห้องครัวปิดนะคะ มีประตูสไลด์ให้นี่กันกลิ่นออกค่ะ ภายในห้องครัวนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ คือ built-in มาให้คือที่เก็บของเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมี sink นะคะ เตาไฟฟ้าคือเป็นอันใหญ่มากเลยนะคะ มี hood ดูดควันค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็นระเบียงค่ะสามารถเอาเครื่องซักผ้าวางได้นะคะ หรือถ้าเราทำอาหารกลิ่นแรงๆเราก็สามารถเปิดประตูตรงนี้นะคะ ระบายกลิ่นได้ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องนะคะสำหรับเช่าหรือว่าซื้ออยู่นะคะ ในทำเลสุขุมวิทที่มันก็ไม่ได้ใกล้เมืองมากนะคะ แต่ว่ามันสามารถเดินทางเข้าไปในเมืองได้สะดวกนะคะ โครงการ The Room สุขุมวิท 62 ก็คือตอบโจทย์ทุกคนได้มากเลยค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้นะคะ เรามีห้องทั้งขายและก็เช่าบริการนะคะ ติดต่อเราได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ